จักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ ตัวละครคอที่ดีที่สุดใน meta นี้กลับมา return ในเซิร์ฟเวอร์ C อีกแล้ว มีเหรอสายฟรีเบอร์หนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ หกสามสาม จะไม่จัด จะเป็นยังไง ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ หกสามสาม ตลอดไปใน ไอ ดี สายฟรีของผมนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมเปิดโบนัสการเติมเงินทุกคนดูก่อนเป็นศูนย์แบงค์แน่นอนนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่มจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ กันนะครับผมอันดับพลังก็ร่วงมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับทุกคนตัวละครเหมือนเดิมเป๊ะตอนนี้ตัวดำเตรียมไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ใบนะครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยครับทุกคนนะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุ่มอย่างเดียวนะเดี๋ยวไม่ได้ปั้นโชว์ในคลิปนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะมีคลิปแยกในการปั้นให้ทุกคนได้ดูนะผมสิบใบแรกโอ้โหแม่งเอ้ย ต่อไปที่ยี่สิบขอแบบสีแบบสีทองหน่อยได้ปะเออสักสามสิบสี่สิบใบเนี่ยขอสีทองก่อนเลยได้ปะโอ้โห ต่อที่สามสิบครับผม สามสิบใบจะเป็นยังไงฟึบฟึบโอ้โหแห้งอยู่ทุกคน ยังแห้งอยู่ สี่สิบใบฟึบยังไงยังไงยังไงสี่สิบใบโอ้โหแห้งครับผม สองเศษไอเวนห้าสิบใบมา ทองต้องมาสักหนึ่งและห้าสิบใบ อย่างเงียบครับผม หกสิบใบ มา คือตัวนี้เป็นตัวคอที่ดีมากนะครับทุกคนไม่ควรพลาดนะแล้วก็จะเป็นการ return ครั้งสุดท้ายของจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ เลยนะครับผมก็ สายฟรีไม่ควรพลาดจริงนะเฮ้ยเอาวะเอาวะทองมาวะทุกคน หกสิบใบทองมาวะโอ้โหฉันยังต้องเรียนพิเศษจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ แต่ไม่ใช่ครับผมเป็นจักรพรรดิเด็กร่าง เอส เอส อาร์ นะครับผมตอนนี้นะ <laughs> เอามาเอามาก่อนหนึ่งตัวโอ้โหแล้วแม่งเป็นหินมาเลย คือกูอยากได้ลูกแก้วเกมโอ้โหไปต่อผมไปที่เจ็ดสิบ แม่ง ไปที่แปดสิบต่อฟึบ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 ยังไง โอ้โหไปที่เก้าสิบต่อฟึบฟึบฟึบแต่ตอนนี้ผมจะได้หินเยอะๆนะครับทุกคนเพราะว่าผมจะไปปลุกตื่นซอมบี้แมนที่ผมมีลูกแก้วรอไว้นะเฮ้ยโอ้โหใบที่หนึ่งร้อยทองมาอีกแล้วเป็นแบบนี้นี่เอง รัวแขนกดอลละมา จากกระพาเด็กตัวที่สองโอ้โหไม่เป็นไรทุกคน ไม่เป็นไรไปกันต่อร้อยสิบใบ ยังไงกระตุกไหมร้อยสิบใบมีกระตุกนิดนึงนะ ฟึบโอ้โหร้อยยี่สิบใบ ไปกันต่อแบบรัวๆโอ้โห ร้อยสามสิบใบ ยังไง โอ้โห มาแล้วครับผม โอ้โห จะเป็นลูกเก้ครับผม ก็คือ ถือว่าดวงดีมากๆนะครับผม แต่คือตอนนี้ถ้ากับเราได้ตัวจากพระเอกแล้วเว้ยทุกคน แต่คือผมจะเปิดหาหินเพิ่มให้ครบ ร้อยแปดสิบใบเนี่ย เพราะว่าผมจะมาปลุกตื่นซอมบี้แมน ยู อาร์ ด้วยนะครับผมตรงนี้นะอ่ะแต่ผมขอประสานจากพัดเด็ก ยู อาร์ ไปก่อนเลยแล้วกัน ฟึบพลังบวกมา สี่พัน เนี่ย คือ ร้อยสามสิบใบคือเราจบนะทุกคน ตรงนี้คือเราจบนะ ถือว่าดวงดีมากๆนะ แต่เราจะไปหาหินกันต่อผมเพื่อที่จะทำซอมบี้แมน ยู อาร์ นะครับผม เพื่อที่จะเป็นแบบว่าสายฟรีมี ยู อาร์ ใช้สองตัว เออ ตึงๆ อื้อหือ อัศวินสุนัขออกรบ โอเค สวยๆครับผม จักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ มาจุติใน ไอ ดี ของผมแล้วนะครับผมตรงนี้ ก็ไม่ได้ทำคลิปปั้นให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมก็จะเป็นแค่คลิปสุ่มแบบเร็วๆเร็วๆนะ ตรงนี้ โอเครับคงรับของกันหน่อยไหนขอเช็คดิ มีกิจกรรมอะไรไหม ก็ไม่มีครับผมตรงนี้นะ ก็เปิดทั้งหมด ร้อยสามสิบ ใบตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวจะซัดกันต่อนี่ เพราะผมมีกล่องเลือกหิน ยู อาร์ นะครับผมตรงนี้ เพื่อที่จะไปปลุกตื่น ซอมบี้แมน ยู อาร์ นะครับผม ก็ซัดกันต่อเลยครับทุกคน เผื่อ คือถ้าเปิดครบ ร้อยแปดสิบ ใบผมก็ได้เศษไปด้วยนะ ตรงนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับผม เปิดแม่งไปเลย ต่อ โอ้โห มาอีกหนึ่งทอง คืออยากได้หินแบบเร็วๆอ่ะ อยากได้หินแถมอ่ะ เออ ตรงนี้ผมอยากได้หินแถมจะจัด นะ อยากได้หินแถมมาก ฟึบ ยังไง ยังไงต่อ โอ้โห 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 แม่งกระตุก แต่แม่งไม่มาเลย กระตุกแต่ไม่มาเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห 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 ยังไง ไปต่อ ไปต่อ จะครบ ร้อยแปดสิบ ใบแล้วครับผม ตรงนี้ครบ ร้อยแปดสิบ ใบไปที่เรียบร้อย ต่อ รับของการันตี ได้หินมา ต่อไปผม อีกสิบใบ เผื่อฟุก หินออก โอเค ร้อยเก้าสิบ ใบ ได้หินมาอีกเม็ดหนึ่งครับผม ถือว่าโอเคนะ ผมถือว่าไม่เสียมากนะ แต่เดี๋ยวผมจะเปิดเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทุกคนตรงนี้ ก็เดี๋ยวใส่ให้ซอมบี้แมนไปก่อน โอ้โห ขาดแม่งเม็ดเดียว ขาดหินเม็ดเดียวทุกคนจะปลุกตื่นซอมบี้แมน ยู อาร์ ได้แล้วอ่ะ อืม ไม่เป็นไร ทุกคนไม่รีบไม่ร้อนนะ ตรงนี้นะ ก็ชิวๆผม เดี๋ยวไปปงไปปั้นอะไรกันก่อนนะ อาจจะไปเอาหินตอนฟุบุกิมาเดือนต้นเดือนหรือเปล่า ค่อยว่าไปก่อนนะผมตรงนี้นะ ก็อาจจะเก็บตัวดำไว้ก่อน เพราะผมจะไม่ซื้อเลยนะรอบนี้อีกสามสิบกว่าใบนะ คือยังไม่ซื้อเลยตรงนี้ผมก็เอาจากพระเอกเข้ามาใส่เลยครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวอัพดงอัพดาวให้มันไปหน่อยแล้วกัน ตรงนี้โอ้โหเศษแบบเจ็ดสิบกว่าเศษอะทุกคน คือเยอะมาก ผมแบบชอบนะ เศษตรงเนี้ย คือแบบถึงเราจะเปิดครบร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบใบ แต่เราได้เศษมานะ แต่ตอนนี้เงินผมหมด <laughs> ก็คงคลิปนี้ก็ปั้นประมาณแบบเล็กๆน้อยๆผม จัดไป ปลุกตื่นดาวมงดาวม่วง โอเค รับทรงรับเศษครับผม ในตรงนี้ผมดองเศษไว้อยู่ จากที่ผมเคยบอกทุกคนนะว่าผมลงเพิ่มรอบนะ ไอ้โหมด เขาเรียกว่าอะไรศึกดวลนะ ก็ไปลงตามมาได้นะครับผม โอเค อัพดาวม่วงกันไป อัพดาวม่วงกันไปครับผม โอเค อัพไปต่อ ทรัพยากรเราดองไว้เยอะครับผม ช็อตนี้ อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง หมดเกลี้ยงกูของ ฟาร์มกันไปครับผม ทรัพยากรดองไว้เยอะครับผม ไม่ต้องไปกลัว หมด ซัดให้หมด ซัดให้หมด โอเค เข้ามาฟาร์มดาวม่วงกันต่อครับผม ตรงนี้นะ ก็เป็นคลิปประมาณสั้นๆนะทุกคนคลิปนี้นะ เพราะว่าเป็นคลิปสุ่มอย่างเดียวดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปสุ่มในเซิร์ฟเวอร์ หกสามแปด ใน ไอ ดี ของลูกค้าผมด้วยนะ ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่รวมยูทูบเบอร์นะ ผมบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะ ใน ไอ ดี ของเซิร์ฟเวอร์ หกสามแปด นะ ใครรอดูก็ กดติดตามด้วยนะครับทุกคนนะสำหรับผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะกดติดตามด้วยนะ หรือกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ ซึ่งตอนนี้เกโลเกโลก็หลุดทีมนะครับผม ตอนนี้ผมก็มองอยู่ว่าซอมบี้แมนมันเนี่ยจะเอามาแทนตัวไหนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันสักคลิปหนึ่งนะผมที่ซอมบี้แมนเข้ามานะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ก็ปั้นเป็นประมาณนี้ไปครับผมวันนี้ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับผมนะ เดี๋ยวจะมีคลิปที่พาเจ้าพระเด็ก ยู อาร์ เนี่ยไปรับคมกับพวกที่มี ราชาเล็ก ยู อาร์ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคน ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ